สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทาง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมเนาะในคลิปเดียวกันนะคะ เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ดูผลกันก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูแนวทางของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบสาม นะคะแอดให้เด่นไปที่ หนึ่ง สาม ห้า นะคะ วิ่งรูดที่ สาม ผลที่ออกนะคะในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจ หนึ่ง สาม สาม นะคะ ล่าง เจ็ด สอง อ่ะ เด่นสามมาเด่นหนึ่งมานะคะ แอดให้วิ่งรูดที่สามเนาะ สาม สาม มาตัวที่แอดเน้นนะคะในรอบเลือกในรอบแรกเลยสำหรับตัวอ่าสาม สาม ล่าง เจ็ด สอง แอดหลุดไปในรอบพิเศษนะคะ เจ็ด หก เจ็ด นะคะ ล่าง สอง สี่ นะคะ แอดหลุดไปเช่นกันเนาะ ในรอบปกตินะคะ หก หก ศูนย์ ล่าง ศูนย์ สี่ นะคะ อันนี้แอดก็หลุดไปเช่นกัน ในรอบ วี ไอ พี ศูนย์ ห้า สาม ล่าง สาม หก นะคะ ห้าสาม แอดเน้นไปที่ สามห้า เม็ดเดียวในกลุ่มแอดให้ไปที่ สามห้าห้าสาม เนาะมานะคะ ในรอบ วี ไอ พี บน ล่าง สามหก นะคะ ดูไปเน้น สามเก้า มา สามหก นะคะ พี่ๆจ๋าอ่ะมาบนล่างเลยนะคะสำหรับรูดที่สาม เด่นห้าก็มานะคะอ่ะรอบนี้มาสามคู่สองหน่อยนะคะ รอบเฉพาะกิจบน วี ไอ พี บนล่างนะคะ ตามกันต่อเนาะกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ไปทีละสูตรนะคะอ่ะดูผลแล้วก็ดูอ่าแนวทางใหม่นะคะอ่ะมาตามกันต่อนะกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่ๆจ๋า อ่ะมาดูกันสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ เดี๋ยวนะแอดเดี๋ยวแอดเขียนเสร็จให้ดูใกล้ๆนะคะ ตัวเด่นในวันนี้แอดให้เด่นไปที่สี่นะคะ หก แล้วก็เจ็ดนะคะ แอดจะวิ่งรูดที่หกนะ พี่ๆจ๋าลุ้นได้สี่น้อยเหมือนเดิมนะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี นะคะ อ่ะรูดที่หกนะคะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะอ่ะสำหรับตัวที่แอดเน้นเนาะในรูทที่หกนะคะ มาดูกันว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับรูทที่หกตัวที่แอดเน้นนะคะ แอดเน้นไปที่หกศูนย์นะคะ เน้นไปที่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกเจ็ดแล้วก็หกเก้านะคะเน้นไปที่หกคู่นะก็จะประมาณนี้นะคะจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณา เปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะอ่ะแคปไว้นะคะเดี๋ยวแอดจะไปอีกชุดหนึ่งนะคะพี่ๆจ๋าก็คืออ่าสูตรมัดรวมนะคะก็คือสูตรมัดรวมนะ อ่ะไปกันต่อนะคะดูผลกันก่อน ผลของสูตรมัดรวม แอดให้เด่นที่สามกับห้าไปนะคะ เด่นที่สามกับห้าผลที่ออกในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจหนึ่งสามสาม นะคะ อ่ะสามสามมาบนนะคะ ล่างเจ็ดสองแอดหลุดไปนะคะในรอบพิเศษเจ็ดหกเจ็ดล่างสองสี่นะคะ หกเจ็ดแอดหลุดไปสองสี่แอดหลุดเช่นกันนะคะในรอบปกติหกหกศูนย์ล่างศูนย์สี่นะคะอันนี้แอดหลุดไป ในรอบ วี ไอ พี นะศูนย์ห้าสามนะคะ ศูนย์มาห้ามาสามมานะคะตารางมาสามตัวนะคะส่วนล่างสามหกเนาะ อ่าสามห้าห้าสามแอดให้ตรงๆตัวที่แอดเน้นด้วยอ่าสามหก สามหกตัวที่แอดหลุดนะคะตัวนี้จับคู่พลาดเนาะมาแค่ ตารางตัวเด่นนะคะตัวที่แอดจับคู่ก็จะมาแค่สองคู่นะคะพี่ๆจ๋า ก็ยังมานะยังมาตัวที่แอดเน้นนะคะตามกันต่อเนาะกับแนวทางฮานอยสูตรมันรวมนะคะ ถ้ามารับชมแล้วแอดก็ฝากด้วยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่ๆจ๋าไม่แชร์ก็ให้ กดไลค์นะคะแล้วก็รับชมคลิปแอดให้จบเนาะเป็นกำลังใจให้กันตรงนี้ก็ได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาตามกันต่อกับตารางตัวเด่นของเราในวันนี้นะคะ ตารางตัวเด่นที่แอดให้ในวันนี้นะแอดให้เด่นที่หนึ่ง ห้า แล้วก็หกนะคะหกหรือเก้า เจ็ด สี่ แปดนะคะเด่นสุดในตารางแอดให้เด่นไปที่หกแล้วก็เจ็ดนะพี่ๆจ๋าล่ะระวังหกเจ็ดเจ็ดหกจะมาอีกนะ มาแล้วมาได้นะตัวเดิม ของวันที่ยี่สิบสามมาในรอบพิเศษเนาะอ่า ไม่เจ็ดหกก็เจ็ดเก้าอ่ะ อ่ามาดูกันนะคะสำหรับเด่นที่หกแอดให้ไปที่หกศูนย์ จะมาอีกไหมหกศูนย์ ได้ตัวเดิมก็ให้ไปตัวเดิมนะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกห้านะคะ สำหรับเด่นที่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปดนะคะใครไม่ชอบจับในตารางนะสามตัวก็เช่นกันนะคะตามต่อกันที่ชุดกันนะคะ ชุดกันแอนให้กันไปที่สี่ศูนย์ แปดเก้านะคะ หกเก้า แล้วก็ สองสี่นะคะมาดูกันตัวที่แอดเน้นมีตัวไหนกันบ้าง อ่าเด่นที่หกนะคะเด่นที่หกแอดเน้นไปที่หกหนึ่ง นะคะหกห้า อ่า เจ็ดเจ็ดหกหรือเจ็ดเก้าเจ็ดแปดนะคะส่วนชุดกันนะแอดเน้นไปที่สี่ศูนย์แล้วก็แปดเก้านะคะพี่ๆจ๋า อ่าหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็อย่าลืมนะคะจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดยกให้ดูใกล้ๆจะได้แคปไว้นะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะแอดก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ